สมาธิต่อนะท่านผู้ชมนะบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้นะต้องนั่งสมาธิต่อนะถึงจะเกิดมหาบุญเต็มที่นะนะการขอโชคขอหวยขอเลขขอหวยนั้นอย่าไปขอกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเพราะพระพุทธเจ้านี่สอนให้บรรลุนะถ้าขอเงินขอทองต้องขอกับพญานาคนะต้องขอพญานาคกับปู่เจ้ามาปู่ฤาษีอย่างนี้นะต้องขอแบบนี้นะขอปู่ฤาษีกับปู่พญานาคนะอย่าไปขอกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเขาเน้นบรรลุนะไม่ได้ให้หวยนะอันนั้นจะเป็นกิเลสราคะไปนะเดี๋ยวจะนั่งสมาธินะผมรู้ธรรมะนะการสวดมนต์จะสวดผิดสวดถูกก็อยู่ที่ความตั้งใจนะได้บุญเหมือนกันนะแล้วก็เวลาสวดมนต์ทุกครั้งต้องมีบทสวดชมนุมเทวดานะแล้วสวดมนต์สวดเจ็บจบมนต์ก็ต้องชนต้องมีบทสวดชนเทวดากลับด้วยนะเดี๋ยวจะนั่งสมาธิสิบนาทีนะก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พ่อค้าสายบุญด้วยนะเพิ่งเปิดช่อง YouTube ไปนะ Only for in the share only for only for make in the subscribe only for อ่า name in the name YouTube อ่าบารมีปู่ฤาษี one zero eight นะ Only for in the chat in the shop อ่า my photo only for in the name same same me only for thank you อ่ารูปโปรไฟล์จะเป็นการแต่งตัวแบบนี้นะรูปโปรไฟล์ผมนะเดี๋ยวจะนั่งสมาธินะความชอบคนเราไม่เหมือนกันนะอย่าวิจารณ์เยอะนะความชอบไม่เหมือนกันนะร้อยพ่อพันแม่จะให้เหมือนกันไม่ได้นะเดี๋ยวจะทำการนั่งสมาธินะจะทำการนั่งสมาธิแผ่บุญนะเลยนะก็ประมาณใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีนะเพราะว่าเดี๋ยวท้องฟ้าผมจะตก Only for in raining only for in the make ten minutes โอเค I go in the mount in the room โอเคเดี๋ยวจะนั่งสมาธิก่อนนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฝนจะตกแล้วนะจะกลับกันนะโดยมานะสิบนาทีก็สิบนาทีจริงๆนะมันฝนจะตกนะหน้างานแม่ about in raining นะ raining so much now before in the go in the mountain For the mountain now already I want go uh, in my hotel มี hotel ต้องการกลับบ้านนะครับขณะนี้นะฝนตกนะครับฝนจะตกแล้วนะครับ อ่านะครับฝนจะตกแล้วนะครับจะกลับบ้านนะครับต้องการจะกลับบ้านนะครับ ต้องการเปลี่ยนเสื้อผ้าด่วนนะครับเดี๋ยวจะทำการปิดไลน์การไลฟ์สดเลยนะครับ ต้องการจะกลับบ้านนะครับ ขอส่งบุญให้พระเจ้าสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตนี้จงสำเร็จแก่องค์บรมพรหมสภาเทวาสภาเวสีธรรมสามโลกสามกาบองค์นิยสัมมาสัมพุทธิสัตว์ทั้งห้าพระองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สภาเทวาสิบหกชั้นฟ้าเสมาชั้นดินองค์ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนองค์ปู่ฤาษีนารอดองค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงแมงองค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงไฟองค์ปู่ฤาษีนาวงปู่ฤาษีตายากฏทั้งร้อยแปดพระองค์เจ้าได้เอ่ยนามหรือไม่ได้เอ่ยนามก็ดีองค์พระพรหมเจ้าที่สภาเทวาที่ปกปักรักษามาตาปิตุคุรุอาจารย์ยานและวางรักษาตัวข้าพเจ้าที่สิงสถิตวัชรธาตุเหล็กไหลกายสิทธิ์เจ้าย่านาคนทางกูกุ้งองค์อินตั้งไหนพระแม่ธรณีพระแม่คงคาย่าหูที่คงบรรดาพระมีพระฝงของเจ้ายักษ์และเจ้ากงเจ้ากรรมในเวรของพระเจ้าในของอัญเชิญมารับสมบูรณ์เจ้าแผ่กุศลจิตสามในบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ให้พ้นทุกข์มีความสุขนิพพานะปัจจายโหตุสามารถสมานโมพุทธิยะ สาธุ โอเค raining too much now. I go in the mountain. ป่าก็จะเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมนะก็ดูได้นะก็จะกลับบ้านกันแล้วนะ ป่าก็จะเป็นอย่างนี้นะยุงเยอะมากนะยุงเยอะมากนะก็ขนาดนี้ก็ยุงเยอะมากนะก็จะเป็นป่าที่ อยู่ไกลบ้านไกลคนนะก็จะเป็นอย่างนี้นะป่านะจะเป็น ประมาณนี้นะก็ดูได้นะก็ประมาณนี้นะ อยู่สวยนะหมุนสามร้อยหกสิบองศานะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่นะครับอ่า จะกลับบ้านกันแล้วนะ Thank you all for in the subscribe all for in the share in YouTube me thank you กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับขอบคุณครับ